สวัสดีครับ ผมก้าวไว้เหลา Channel ครับ วันนี้ก็มีภารกิจ จะออกไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวตอนเย็นครับ ไปลุ้นกันครับว่าผมจะได้วัตถุดิบอะไรมาวันนี้ครับ ไปไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่เราจะมาทำภารกิจกันนะครับ ก็คือเก็บผักหวานนี่ครับขึ้นไปก็จะเป็นเขา ก็จะมีต้นผักหวานเยอะแยะครับ ส่วนมาถึงที่นี่แล้วก็ข้างในนี้ก็มีต้นผักหวานครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ว่ามันจะเยอะหรือเปล่า ก็นี่มาถึงแล้วนะ โอ้ผักหวานยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ยอดยาวๆสวยๆนี่ผักหวานนี่ไม่ใช่อยู่เมืองไทยครับ อยู่ไต้หวัน มีแต่ยอดสวยๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ยอดผักหวานอีกนะครับ เยอะแยะนะครับ อยู่ที่ไต้หวัน ยอดสวยๆแถวป่าบริเวณนี้มีแต่ต้นผักหวานยอดขออนุญาตเก็บก่อนนะครับก็นี่ก็ต้นผักหวาน ใครอยากจะรู้ว่าต้นผักหวานที่นี่เยอะไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวออกไปทางนู้นกันครับ ออกไปนอกป่า เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเยอะขนาดไหน นี่ก็ต้นผักหวาน อีกหนึ่งต้นที่อยู่ในป่า ลึกๆ นี่ครับยอด ยอดก็จะประมาณนี้สวยๆแต่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เพราะว่ามีคนเข้ามาเก็บแล้ว ไม่ใช่มีแต่เราที่เข้ามา เดี๋ยวไปดู ข้างนอกกัน ว่ายังมีอีก เยอะไหม นี่ก็ผักหวาน ผักหวานป่า ไปไปดูข้างนอกกัน นี่ก็ต้นผักหวาน อยู่ที่นี่โอ้ต้นผักหวานเยอะมาก ใครที่กลัวว่ามา ทำงานที่ไต้หวันแล้ว จะไม่มีผักเหมือนบ้านเราอยู่ที่นี่โอ้ผักเยอะมากครับ ผักหวาน มะเขือพวงเอ่ย กะเพราใบยี่หร่า มีทุกอย่างครับ เยอะมาก ผักหวานนี่เยอะสุด นี่ครับต้นผักหวาน แต่ว่าเรามาไม่ทันเขา มีคนเขามาเก็บ ไปก่อนหน้าเราครับ แทบจะไม่เหลือยอดเลย เหลือแต่ยอดอย่างนี้ ยอดเล็กๆสั้นๆ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน อันนี้ก็ต้นผักหวาน แต่ยอดเล็กนิดเดียว แต่ถ้าอยู่บ้านเรานี่ น่าจะโดนสอยไปแล้วโดนพวกสอยไปหมด แล้วก็มีต้น ยอดใบขี้เหล็กด้วยครับ นี่ครับต้นเบลอเบล่าเลย ไปดูต้นใหม่ กัน แถวนี้มีแต่ป่าผักหวานนะครับ เยอะมากเลย แต่ว่ายอด โดนพวกสอยไปแล้วครับ เหลือนิดเดียว ต้นผักหวาน มีแต่ต้น ผักหวาน ฮึบฮึบ นี่ครับโดนพวกสอยไปหมดเลย เราไปเก็บข้างนอกกันดีกว่า ไปดูบนเขา นี่ครับต้นผักหวาน นี่ก็ต้นผักหวาน นี่ก็ผัก นี่ก็ใช่ ข้างในนู้นก็ใช่ครับ นี่ครับยอดเล็กๆเยอะมาก ไปไปข้างนอกกัน นี่เราก็จะขึ้นไปบนเขาตรงนี้ครับสูงมาก และนี่คือ ต้นเกาลัด นี่ครับลูกเกาลัด กำลังสุก ก็ ขึ้นมา ก็เหนื่อยเอาการนะครับ ทางขึ้นมาครับนู่นเห็นสองคนไหมครับ เราจะขึ้นไปอีก ก็แถวนี้ก็มีแต่ต้นผักหวานหมดนะข้างใน เราจะขึ้นไปข้างบนอีก หมดแรงครับ หมดแรง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในครับ ว่ามันมีหรือเปล่า เข้าไปดูก่อน โอ้มีอยู่ครับยังไม่มีคนเข้ามาเก็บนะครับ ยอดสวยๆแต่ไม่เยอะครับต้นเล็ก เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน นี่นะครับต้นผักหวาน ต้นใหญ่มาก ไม่รู้เขาอยู่มากี่ปีแล้วต้นสูงมากครับนี่นี่ว่าโดนหักไปแล้วนะ โดนหักไปแล้วต้นใหญ่มาก ขึ้นไปเขานู้นสูงนู้นก็มีอีก แต่ว่าผม ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อยมาก ขอตัว ลงไปก่อน นี่ต้นผักหวานข้างทางนี้ไม่ใช่อะไรนะมีต้นลำไย ต้นผักหวานแล้วก็ลิ้นจี่ นี่ครับเยอะมาก นี่ก็ใช่ครับ ดูยอดครับอย่างสวยเลย ขอเก็บก่อนดีกว่า มันจะค่ำ นี่ครับผมจะให้ดูอะไรนี่ครับยอดผักหวานสวยๆครับ แต่ยอดงามๆนี่ครับก่อนจะลง ก่อนจะกลับ สวยมากครับ โอ้นะครับ ก็ภารกิจวันนี้ เสร็จสิ้นครับ ก็ได้มาไม่เยอะครับ เอาแค่นี้พอ เมื่อยครับ ขอลง ไปที่รถก่อน ก็ต้องเดินลงไปข้างล่าง ก็ต้องเดินลงไปข้างล่างอีกไกลครับ เมื่อย ส่วนข้างในนี้ก็มี ต้นผักหวานครับ นี่ร่องรอยที่คนไทยน่าจะเป็นคนไทยหักทิ้ง นี่ นู่นข้างบน ไปลงไปข้างล่างกัน เราก็ลงมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เตรียมตัวเดินทางกลับ ก่อนนะครับ เมื่อยมาก เอาไว้ผักที่เราเก็บมาได้นะครับ จะเอาไปทำเมนูอะไร เอาไว้ติดตาม อี พี หน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กับช่องไว้เรา Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ